ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะและในส่วนวันนี้นะคะเราจะมาสอนปั๊มยอดไลค์ใน Facebook กันนั่นเองนะคะก็สำหรับใครนะที่สนใจต้องการจะเพิ่มยอดไลค์ก็สามารถดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็นำไปทำตามกันได้นะคะ และใครจะทำตามนะคะ ก็แนะนำให้เปิดโพสต์หรือโปรไฟล์ให้เป็นสาธารณะแบบนี้กันก่อนได้เลยไม่อย่างนั้นทุกยอดที่ทำรายการนะคะ ก็จะไม่อัพขึ้นมาให้เรากันนั่นเอง และขั้นตอนแรกให้คุณผู้ชมคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ เข้ามาเพื่อลงทะเบียนฟรีกันก่อนได้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ เราก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ จากนั้นก็ให้คลิกไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะก็ให้ประกอบข้อมูลรายละเอียดต่างๆ รับช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะและสำหรับใครต้องลงทะเบียนผ่าน Google Gmail ก็สามารถคลิกไปลงทะเบียนกันที่ด้านบนตรงนี้กันได้เลย เนื่องจากเราสมัครใช้งานกันอยู่แล้วนะคะ เราก็จะคลิกไปที่ลงชื่อเข้าใช้งานกันเลย ค่ะแล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่ Facebook กันเลย จากนั้นนะคะให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ และในส่วนบริการก็จะมีหลากหลายบริการให้เราได้เลือกกันมากมายเลย ก็จะมีการแจ้งเรทราคาการรับประกันความเร็วต่างๆเอาไว้ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็เลือกเรทที่ต้องการลงไปได้เลย และในส่วนคำอธิบายนะคะว่าเราเลือกบริการกันไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีคำอธิบายของบริการนั้นๆที่เราได้เลือกไปนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันที่ตรงนี้ได้นะคะ และในส่วนของลิงก์เราก็ไปที่หน้า Facebook ของเรากัน เมื่อเราเข้ามาที่โพสต์ที่ต้องการจะเพิ่มยอดไลค์กันแล้วก็กด copy link ไปที่ด้านบน จากนั้นก็นำลิงก์นะคะมาใส่ในช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลย และในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการจะเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่เราก็ใส่ไปได้เลยเดี๋ยวจะเพิ่มให้ดูสักสองร้อยไปเลยแล้วกันนะคะ ค่าเวลาก็จะเฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ห้าบาทเท่านั้นเอง จากนั้นเราก็กดส่งหรือว่าสั่งซื้อกันได้เลย และเมื่อเรากดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราคลิกไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาก็จะมีสถานะขึ้นรอดำเนินการอยู่ข้างด้านข้างนี้เลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดและทำรายการไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ส่วนหมายเลขตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็ให้คลิกไปที่เติมเงินได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีทั้งหมด สอง ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet นะคะ ก็จะเป็นช่องทางที่พวกเราคุ้นเคยกันดี เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการกันได้นะคะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเว็บไซต์ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วย แล้วก็คลิกไปที่แนะนำเพื่อนได้เลยนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วให้เรากดคัดลอกลิงก์ จากนั้นเราก็ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้ทุกช่องทางกันเลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางเว็บไซต์เลยนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาในการเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ ก็สามารถคลิกไปแจ้งหรือติดต่อแอดมินกันที่เมนูตัวช่วยเหลือได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ ให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการจะกรอกเป็นข้อความจะแนบรูปภาพ ก็สามารถมากรอกข้อความได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างกันตรงนี้เลย และในส่วนรูปภาพนะคะเราก็แนบไปที่ Attach File แล้วก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไปที่ช่อง Order ไอ ดี กันด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่รู้สึกว่าขั้นตอนยุ่งยากเกินไป ก็สามารถคลิกไปที่ไลน์แอดด้านข้าง หรือจะคลิกโดยตรงไปที่ไอคอนรูปไลน์เลยก็ได้นะคะ แอดมินก็พร้อม support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนั่นเอง และก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็จะพาทุกคนกลับไปที่หน้า Facebook ของเรากันเลย ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราจะมา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดไลค์ที่เพิ่มไปได้เลย ค่ะและตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราก็ได้ขยับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้มาลองสมัครใช้งานหรือเข้ามาดูบริการกันได้นะคะและถ้าวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ